รุ่นพี่รุ่นพี่
ใช่ผู้อาวุโสทีมผมเนี่ยเขาก็จะวางแผนกันตั้งแต่อยู่หลังเวทีแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นรับรองว่าเราไม่มีไม่มีทางแพ้แน่นอน
คิดไปเองหรือเปล่า
มันมาก
ไม่มีทางแพ้อยู่แล้วเมื่อเช้ากินยาแก้แพ้มา
นี่ก็ไม่มีทางแพ้อยู่แล้ว เพราะเมื่อเช้าทายาแก้แพ้มา
ขโมยเขานี่ผมว่าทีมเราชอบขโมย dialogue เพื่อนอ่ะ
หยุด
เธอขโมย dialogue เพื่อนเหมือนเมื่อกี้เลย
เก็บพลังเอาไว้ตอนแข่งเกมนะ
หยุด
ขโมย dialogue เพื่อนอ่ะ
ฉันขอฟังไบร์ทวินพูด
อ่า
ตัวแทนสีน้ำเงินพูดสิ
ผมว่าทีมเราได้เปรียบ
ยังไง
เพราะทีมเรายังวัยรุ่นอยู่ทุกคนเลยครับ
เฮ้ยฝั่งนี้ก็วัยรุ่นอยู่นะไบร์ท
วันนี้ก็รุ่นอยู่
senior senior ครับเห็นพี่สิงห์บอก senior
รุ่นแย้มโลงกันสิ
เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเกมแรกกันนะครับแต่บอกเลยนะครับว่าอันนี้อันนี้คือบอกเลย
เรื่องอายุอ่ะมันเป็นแค่ตัวเลข
นะ
และยังไงอะ
แต่เรื่องความรู้สึกในใจอ่ะมันเป็นเรื่องของเธอ
เดี๋ยวก่อน
อะไรวะ
งงว่าเข้ากันตรงไหน
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ยังไง
ให้เราพูดได้ยังเอ่ยเราขอพูดนะ เราขอเข้าสคริปต์แล้วนะ
โอเคโอเค
นะเพราะถ้าเกิดเธอแทรกเนี่ย
ไม่ได้เล่น
ส่งผลถึงความมั่นคงทางอาชีพพิธีกรของเราเนาะเราจะเข้าคิวแล้วนะ
ได้เลยคุณอ๋องค่ะ
ก่อนจะไปเริ่มเกมกันนะครับ อย่าลืมด้วยอันนี้เนี่ยเราเน้นย้ำกันเหลือเกินนะครับ เพราะว่าท้ายๆเกมเนี่ยเราจะมีบอลลูน voucher นะครับคูปองส่วนลด สองร้อย บาทจะแจกกันดังนั้นเนี่ยระหว่างดูเล่นเกมกันไป อย่าดูเพลิน ถ้าเกิดบอลลูนลอยขึ้นมาก็อย่าลืมกดเก็บกันด้วย เอาล่ะ เราจะมาเริ่มเกมแรกกันกับเกมที่มีชื่อว่า เกมดันหนูหน่อย
ได้เลย
กติกานะจ๊ะ ตั้งใจฟังให้ดีนะจ๊ะ เราจะให้ทั้งสองทีมเนี่ยแข่งกัน มีเวลาทีมละ สอง นาที
ค่ะ
สี่คนจะต้องจับคู่เล่นกันนะครับ โดยต้องเอาลูกบอลหลากหลายขนาดเนี้ยที่อยู่ในตะกร้าฝั่งหนึ่ง ย้ายไปที่อีกฝั่งหนึ่งให้ได้
ค่ะ
แต่ความสนุกมันอยู่ตรงนี้ เรามีวิธีการพาบอลในการข้ามจากตะกร้าฝั่งหนึ่งไปที่อีกฝั่งหนึ่ง เราต้องใช้อวัยวะใดอวัยวะหนึ่งในการพาไป
ค่ะ
กำหนดคือจะเป็นอก จะเป็นเอว หรือจะเป็นหลังก็ได้
หลัง
เฮ้ยอกเอวหลัง
อกเอวหลังให้เลือกเอาอกเอวหลัง
เอวหลัง
ใช่
ไหนไม่เห็นภาพลองสิ
อ้าวอกเอวหลังอ้าวอกเอวหลัง
หลัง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 
พอ
ให้เลือกเอานะว่าจะอกเอวหรือหลังนะคะ
ถูกต้อง ใครพาลูกบอลไปได้จำนวนมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ แต่กฎพิเศษของเราลูกบอลเราก็ไม่ได้มีแค่หนึ่งขนาด
ค่ะ
เราก็จะมีเป็นขนาดเล็กจะมี สาม คะแนน ขนาดกลาง สอง คะแนนและขนาดใหญ่มันง่ายสุดก็เพียง
ค่ะ
หนึ่ง คะแนนเท่านั้นนั่นเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมด้วยที่สำคัญเชียร์ทีมไหนแฮชแท็กทีมส่งมาหน่อยจ้ะ
อยากบอกคุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามี สอง ทีมแล้วคือทีมชมพูแล้วก็ทีมสีน้ำเงินนะคะ วันนี้เชียร์ใครอย่าลืมใส่แฮชแท็กใต้คอมเมนต์เราด้วยนะคะ ถ้าเกิดเชียร์ทีมสีชมพูแฮชแท็กทีมสีชมพูแฮชแท็กทีมน้ำเงินได้เลยนะคะ
เอาใหม่นะทีมชมพูกับทีมน้ำเงิน
ค่ะ
ทีมชมพูกับทีมน้ำเงิน
ทีม
ชมพูกับทีมน้ำเงิน
เดี๋ยวก่อน
ทีมชมพูกับทีมน้ำเงิน
ขอเชียร์ไหมถ้ามีแฮชแท็กทีมฟ้าที่เราจะทำยังไงดี
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ ทีมชมพูกับทีมน้ำเงินนะครับเอาล่ะทีมไหนเริ่มก่อนดี
เอาไง เราเอาทีมไหนก่อนดี
ได้หมด
ชมพูก่อนเลย
ชมพูก่อนเลยเพราะมาคนแรก
โอเคงั้นเริ่มจากทีมสีชมพูก่อนเลยค่ะ
ทีมน้ำเงินมาทางนี้ทีมน้ำเงินมาทางนี้
นะคะโอเค อย่างที่บอกกันนะเข้าใจกติกาทุกคน
อย่าไปยียวนกับเขา
แขใจเย็นๆนะแข
แข
แขไม่เตะตะกร้าอีกอ่ะดูสิ
คุณโกงอ่ะคุณเตะให้ตะกร้าผมไกลขึ้นได้ยังไง
ผมไม่เห็นตะกร้าคุณเอาไงคุณเอาคุณเอาไงเหรอคุณเอาไงคุณเอาไงเหรอ
โทษนะจ๊ะโทษนะจ๊ะโทษนะจ๊ะถ้าเกิดเล่นกันไม่ออกนอกสคริปต์อีกนะฉันจะไม่ไหวเลย
จับตีจะจับตีเลย
จะตีทั้งคู่เลยนะ
แต่ว่าวันนี้นะคะไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าการเล่นเกมนี้มันจะมีการใกล้ชิดกันเนาะ
ใช่
เราฆ่าเชื้อลูกบอลไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้อง
แล้วก็ใส่ face shield กันแล้วด้วย
ใช่แล้ว
ยังไงคะ
เราสามารถเลือกคู่ได้ไหมคะ
ได้ได้
อุ้ยอุ้ย
ทำไมอ่ะเธออยากคู่ฉันใช่ป่ะ
ไม่ใช่ฉันอยากคู่ข้างหลัง
เธอต้องคู่ฉัน
ทำไม
ให้เขาคู่กันให้แฟนคลับเขาจะได้เออฟินเออ
อย่างนี้เขา
คืออย่างนี้ซาร่าซาร่าเธอมาเนี่ยเธอคู่ฟอยเหมาะสมมาก
ค่ะ
เธอคู่ฉัน
นี่คือเนื้อคู่เธอ
ใช่ซาร่าเธอลองคิดนะ ถ้าเกิดเธอไปเลือกคู่คนอื่น แล้วไอ้ฟอยมันจะคู่ใครวะ
ก็จริง ไม่มีใครเอาฉันแล้ว
โอเคโอเคโอเคได้
เอาล่ะ
เอาค่ะ พร้อมนะ
เดี๋ยวตะกี้ใครหัวเราะดังมากฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีใครเอาฉันแล้วเนี่ย
พร้อมนะ
มีเวลาสองนาทีเท่านั้นนะ
ใช่แล้ว
สองคนก่อน
พากันมา แล้วก็เดี๋ยวก่อนวางลูกบอลไว้ในตะกร้าก่อนวางไว้ในตะกร้าก่อน
เล่นทีละคู่หรือเล่นสองคู่พร้อมกัน
เล่นทีละคู่ ค่อยๆมา มาเสร็จวิ่งกลับไป
อ่าเดี๋ยวให้คู่สิงโตแล้วก็
วางลูกบอลไว้ในตะกร้าก่อนจ้า
วางลูกบอลก่อนอย่าขี้โกงอย่าขี้โกงวางลูกบอลก่อน
ไม่ได้ขี้โกง
ขี้โกงพี่จับตีนะ
ยังไงยังไง
ยังไม่รู้ว่าเล่นยังไง
อ่ะเดี๋ยวเราจะนับนะ
โอเคค่ะ
สามสองหนึ่งแล้วเริ่มจับเวลาเลยนะคะ
สองนาทีนะหยิบลูกบอลขึ้นมา พอเราบอกเริ่มได้หยิบลูกบอลขึ้นมาแล้วพากันมา
โอเคแล้วเลือกเอานะ
จะได้
อย่าลืมว่าสิ่งที่แบบประกบกันได้คืออกเอวและหลังนะคะ ใช้ส่วนไหนก็ได้
จ้า
เดี๋ยวก่อนวางลูกบอลก่อนวางลูกบอลก่อนวางลูกบอลก่อน
แกแก
ฮะ
ทีมเนี้ย
เหนื่อยมาก
เอาทุกดอกเลยนะ เออ เอาล่ะ พร้อมแล้วนะครับ
นับค่ะ
หนึ่งสองเริ่มครับ
ไป ไปอุ้ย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 
อะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เราได้เลยป่ะต่อเลยป่ะ
ต่อเลยป่ะ
มาเลยมาเลย เอาเอาเอา
เอาไปหลังค่ะจ้าเร็ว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 
โอ๊ยพี่ดาพักเลยพี่ดาโอ๊ยโอ๊ยเจ็บมาก
ไม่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 
อ่า
เอาไปแล้วไปแล้ว
พี่สิงโตไปแล้วลูกเล็กด้วยอ่ะ อย่าลืมนะคะลูกใหญ่คะแนนน้อยลูกเล็กคะแนนเยอะ
เยอะดิ
ไม่ได้
ใช่เหมือนกัน
หน้ายากหน้าง่ายสุดแล้วเลย
มึงเอาหน้าอกเอา
อ่ะไป
เออ
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีค่ะ
อ๋อเฮ้ย
สามสองหนึ่ง
หลังกันหน้าก็ง่าย
ไปไปไป
เอาเอาคุยเลยคุยเลยเออ
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
แกแกดูน้องเขาสิ
เออเขามีความสามัคคีกันมากเลยอ่ะ
โอ๊ยเหนื่อย
โอ๊ยโอ๊ยไป
เขาถือว่าเขาถือว่า
โกงโกงได้ไงโกงได้ไงโกงโกงไปเริ่มใหม่เลย
พี่เขามาทีสองลูก
กูเอาอันนี้เลยได้ไหม
สองรอบแล้ว
อันนี้ได้ไหม
มาทีละลูก
ทีละลูก
ดึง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 
มาได้ทีละลูก
ทีละลูก
ทีละลูก
น่าเกลียดมากแขนี่
เอ้ยจะถ่ายไปไหนหมด
สิบวิสุดท้ายสิบเก้าแปด
โยน
เจ็ดหกห้า
สี่เฮ้ยเฮ้ยทีละคน
สองหนึ่งหมดเวลา
ทีมสีชมพูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแขแข
ขา
เนี่ยนี่คือเหตุผลเนาะ
แข
ค่ะ
โทษนะจ๊ะ
ทำอะไรทำอะไร
หนูเป็นปอดบวมเหรอลูก
พี่พี่จะมาพูดอันนี้หน้าอกหนู
นี่อยู่บ้านเปิดแอร์เยอะไปใช่ไหม
ใช่พี่
ปอดบวมเลย
ปอดบวมมาก
อ่ะโทษนะจ๊ะนอนหงายไงเอ่ยเอาคืนเข้าไปจ้ะเอาคืนเข้าไปจ้ะ
เออเออ
อ่า
ขอโดนคำเดียวได้ไหมฮะ
ไม่ได้
อย่าขี้โกงดิเออมีอีกมีอีก
ไม่มีแล้ว
นี่ลูกนี้อ่ะลูกเนี้ย
ลูกไหน
ลูกอะไรลูกอะไร
มีลูก
บอยทำไมเธอจะมาลวนลามฉันไม่ได้
ลูกนี้มีอีกลูกนึง
ไอ้หยุดหยุด
พูดไปเรื่อยๆ
มีอีกลูกนึง
อะไร
นี่
ด้วย
สู้ๆพี่ปอย
แขขี้โกง
ขี้โกงอ่ะ
มาก อ่ะเดี๋ยวมานับคะแนนกันสำหรับทีมสีชมพูนะคะ
อ่าลูกใหญ่สุดก่อนหนึ่งคะแนนนะครับ
หนึ่ง
สอง
ลูกเล็กอ่ะลูกกลางก่อน
ลูกกลาง
สองคะแนน
สองคะแนนก็จะเป็นสี่เป็นหก
ค่ะ
ลูกเล็กสามคะแนนนะครับ เป็นเก้าเป็นสิบสองสิบห้า
ครับ
สิบแปดยี่สิบ
เก้า
ยี่สิบสี่และยี่สิบเจ็ดคะแนน
ยี่สิบเจ็ดคะแนนค่ะทีมสีชมพู
แก
ค่ะ
เมื่อกี้
ค่ะ
ถ้าตอนเด็กไม่ได้ท่องสุดคูณน่ะ แม่สามคือแย่เลยนะ
แล้วแกเห็นไหมจากเด็กที่ตกเลข